ตอนนี้นะคะ ลูกปัดก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปดูไส้กรอกที่อร่อยที่สุดในดินแดนนี้พนา เพราะว่ามันช่างสมจริง ฉันจูบกับเธอได้ทั้งคืนถ้าหากเธอไม่ทิ้งทุกคน ทำไมเขาค้างอ่ะโอ้ยเขาค้างอ่ะดูดิเขาวิ่งอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาอยู่กับที่เนี่ยทำไงดี โคตรเบื่อเลยอ่ะลงมาแล้วค้างแบบนี้อ่ะอู้อะไรก็ไม่รู้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบ่นอีกแล้วกับเมาส์เร็วเนี่ยเอาจริงๆนะเออเมาส์เร็วก็ไม่ถูกใจพอบอกให้ไปทำเกมเองก็ไม่เอาอีก
ยาแล้ว
ใครพูด
ข้างชายหาด
ลงจากยานแต่เขาไม่เคยลงไปจากใจพูดนะเฮ้ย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 เขาไม่เคยลงไปจากใจเลยนะ
แอม
ฮะออกมาทำไม มันสิตายอยู่บ่ละเธอมึงถอดเสื้อมาเร็วถอดทุกอย่างในตัวมึงออกมาถอดออกอย่าให้กูโหดนะถอดออกเดี๋ยวนี้มึงจะถอดไม่ถอดดีมากไม่ถอดกูฉีกนะกูบอกเลยก่อน อุ้ยเบอร์สามแบบ มีร่อนมีวิ่งเท่ว่ะขึ้นชื่อเป็นผู้ชายอะดีหมดเลยอุ้ยผู้ชายร่อนอะไรอะไม่ไม่เคยเห็นเต้ยไอคาถาไม้ม้าโพนี่อะมันใช้ทำอะไรหรอ
แค่สวยมั้ง
กูมีเคสลูกบอลไฟเก็บมาตั้งสี่ลูกเนี่ยกูขอเฟี้ยงสองลูกไม่เป็นไรใช่ปะ อุ้ยโดนผู้ชายผู้ชายขอโทษค่ะ <laughs> ตานี้เราต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะเพื่อนๆอุ้ยทุกคนน้องจะเป็นไส้กรอกใหญ่เฮ้ยมึงมีหมูอ่ะมึง มาน้ำน้องหมู มาน้ำจ๋าฮัลโหล น้องน้องจะไปปัดปัดกับพี่ไหมอ่ะ น้องอ้วนจังช่วงเนี้ย อันนี้ใช่ไหมที่มันดูดดูดอ่ะ อ้า น้องมังกรบินได้ไหม
มันบินได้แล้วพ่นไฟอ่ะ
มันต้องใช้เตาแก๊สปะ
ใช้เตาถ่าน
ใช้เตาถ่าน มีเป็นเพื่อนๆแล้วก็มีน้องเพื่อนแล้วก็มีญาติญาติพี่น้องขนมาเล่นให้หมด สัญญาณว่าเรายังมีคนคบ ใช่ไหมหลิน น้าวจุ๊บจุ๊บเมียวเมียวอ้าวเมียวเมียวเย้ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรดังจากนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าตี้นี้เราจะพากันไปล่วงหรือจะพากันไปลุ่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ หุยและแล้วเราก็เข้ามาสู่ดินแดนเกาะล้างห่างรักตอนนี้อยู่ที่อันนี้สีชมพูนี่ต้นซากุระหรือต้นอะไร อันนี้เขาเรียกว่าต้นซากุระหรออยู่เนาะฮัลโหลแย่ แล้วก็เจอคนบ้าด้วย <laughs> เนี่ยเฮ้ยที่จะปล่อยพลังขึ้นเต่าอ๋อ โอ้พลังขึ้นเต่าของเจ้าช่างน่ากลัวจริงๆ จินตนาการล้ำเลิศประเสริฐศรี Sausage Man ที่ดีที่สุดฮะแน่ผู้ใดวะเตยถ้ารำคาญเสียงปัดก็ปิดปิดเสียงปัดไว้ก่อนก็ได้นะ
หูฟังมันดีเกินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วิ่งไปหมดแล้วหูนะ
เอาตายแล้วไม่เรามันก็ดีเกินน่ะพูดอะไรออกไปก็ได้ยินพูดอะไรใครก็รักใครก็หลงเข้าข้างตัวเองว่ะลินป้าเราลงไปตายกันดีกว่าตอนแรกว่าจะไม่ตายตอนนี้อยากตายแล้วป้าเธอผู้ชายจะแบกเราป้าลินไปอ่อนแอให้ผู้ชายดูกันเถอะลินเป็นไรอะขำอะไรอะ โอ๊ยอะไรฉันไม่ได้รู้ว่า <coughs> เข้มแล้วนี่ลินเคยเห็นปันเป็นอย่างนั้นหรอตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเธอเคยเห็นฉันเป็นแบบนี้หรอ ลิน กระเป๋าเต็มกูเก็บอหย่างมานี่สู่ เก็บมาทำไมเอาเก็บเองเนาะอยากได้อันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้
We like to have our bodies leaning towards the feminine. Always rep our city cause you know we from the west side. Always keep it filthy cause you know we from the best side. Bitches always knocking on my door and
มีตี้หนึ่งอยู่ข้างหน้าลินบอกไม่กลัวหรอกกระจอกเออเอาสิเอาล่ะสหายต่อจากนี้ถ้าเป็นรายการตายเราก็จะไปเล่นตาใหม่กันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บมึงสีแลนไปทางไหนมึงมาเดี๋ยวนี้นะบักห่านี่ยิงมัน มึงเนี่ย ข้างกำแพงว่ายืนแทนอย่างอยู่เนี่ยเอากูถึงยิงคือสัวแท้มึงให้กูมาตาย เอาผู้ชายกูตายเหรอมึงเดี๋ยวเราจะทำการฟาร์มของก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บผู้ชาย เฮ้ยมึงกูไม่น่าเล่นเลยมึงมึงไป เอ้ยมึงชุบก่อนก็ได้โอ้ยเนาะเป็นแค่ตัวเล็กๆหลินก็พาทุกคนมาตายตายหมดเลยค่ะแล้วนางก็ทำตัวเองเป็นให้เป็นนางฟ้านี่ไงทำเหมือนตัวเองเป็นนางฟ้าคือแบบพาเพื่อนมาตายโถ่ มันขึ้นรถจากไหนวะลูกปัดได้แล้วกูสิผ้าดาบไปพุ่นละปาดมึงดูท่ากูก่อนมึงเบิ่งท่ากูซะก่อน
โอ้โอ้โดนยิงโดนยิง